ครั้นได้ยินข่าวดีเช่นนั้น อมาตย์ผู้นั้นก็ตัดสินใจเดินทางไปยังบ้านของนายช่างหม้อทันที ขณะนั้นเป็นเวลาเที่ยงวัน มโหสถบัณฑิต กำลังขนดินเหนียวเตรียมไว้ให้นายช่างหม้อใช้ปั้นหม้อ ร่างกายจึงเปรอะเปื้อนไปด้วยดินเหนียว เนื้อตัวมีเหงื่อไหลโทรมกาย ครั้นเสร็จภารกิจการงานในยามสายแล้ว จึงกลับมานั่งพักบนตั่ง เตรียมบริโภคอาหารกลางวัน ซึ่งมีเพียงข้าวเหนียว ไม่มีแกง เช่นเดียวกับลูกจ้างคนอื่นๆ ที่ทำงานอยู่ในบ้านช่างปั้นหม้อ มโหสถบัณฑิต แลเห็นอำมาตย์นั้นแต่ไกลก็รู้ทันทีว่า อำมาตย์ผู้นั้นถูกพระราชาใช้ให้มาตามหาตน ครั้นแล้วจึงดำริต่อไปว่า บัดนี้ได้เวลาที่เรานะ จะกลับคืนสู่มิถิลานครเสียที เมื่อกลับไปถึงแล้วเนี่ย เราก็จะได้บริโภคโภชนาหารรสเลิศ ที่อมราเทวีจัดเตรียมไว้เพื่อต้อนรับ คิดดังนี้แล้ว มโหสถบัณฑิต จึงโยนปั้นข้าวเหนียวที่ถือไว้ทิ้งไป จากนั้นก็ลุกขึ้นไปบ้วนปาก รอจนอำมาตย์ผู้นั้นเดินเข้ามาหาใกล้ๆครั้นแล้วจึงเป็นฝ่ายถามอำมาตย์ขึ้นก่อนว่า ท่านอำมาตย์ พระราชาทรงมีพระประสงค์ให้ท่านมาจับเราหรือ อำมาตย์นั้นรู้ว่าเป็นมโหสถบัณฑิตจริงๆ ก็ดีใจเป็นนักหนา รีบตอบด้วยสีหน้าเบิกบานว่า หาไม่ได้เลย กระผมน่ะ รับพระบรมราชโองการเร่งด่วนจากเจ้าเหนือหัว ให้มาเชิญท่านมโหสถบัณฑิต กลับกรุงมิถิลาโดยเร็ว จะตามกลับไปทำไมกันหรือ พระราชาต้องการจะเอาเราน่ะเข้าตารางอย่างนั้นหรือ มโหสถแกล้งเย้า อำมาตย์ก็รีบปฏิเสธทันทีว่า ท่านบัณฑิตท่านอย่าได้กล่าวเช่นนั้นเลย พระราชาน่ะทรงมีพระประสงค์ จะให้ท่านช่วยเฉลยปัญหาของเทวดา เพราะในคืนก่อนน่ะ ท้าวเธอทรงฝันเห็นเทวดา มาถามปัญหา โดยคาดคั้นจะเอาคำตอบให้ได้ในคืนนี้ ท้าวเธอทรงกังวลพระทัยอย่างหนัก ถึงกับบรรทมไม่หลับ จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ข้าพเจ้า มาเชิญท่านกลับไปโดยด่วน ว่าแล้วอำมาตย์นั้น ก็เล่าเรื่องที่เทวดาผู้สิงสถิตณพระเศวตฉัตร ได้ผูกปัญหาสี่ข้อมาถามพระราชา มโหสถบัณฑิต เมื่อทราบว่าพระราชา ทรงปรารถนาจะให้ตนกลับไปสนองงาน จึงกล่าวกับอำมาตย์ว่า นั่นอย่างไรเล่า อานุภาพแห่งปัญญา ท่านคงเห็นแล้วสิว่า มิใช่เพราะอานุภาพแห่งปัญญาดอกหรือ ที่เป็นเหตุให้พระราชาปรารถนาจะให้เรากลับไปนะ ก็ในยามไร้ที่พึ่งพิงเช่นนี้ คงไม่มีอะไรดียิ่งไปกว่าปัญญาเป็นแน่ อิสริยยศ แม้จะวิเศษเพียงไร ถึงกระนั้น ก็ไม่อาจนำมาเปรียบกับปัญญาได้เลย บุคคลผู้มีบุญบารมี ที่ได้เคยสั่งสมมาในกาลก่อน แม้จะต้องตกต่ำบ้างในกาลบางคราว แต่ก็จะไม่อับเฉา เพราะเขาไม่มัวโทษเทวดาฟ้าดิน หรือโทษว่าทำไม บุญจึงไม่ช่วย ทำไมต้องเป็นเราที่ทนทุกข์อยู่คนเดียว แต่เขาจะดำรงตนอยู่ในศีลในธรรมเป็นอย่างดีด้วยปัญญา เพราะเชื่อมั่นว่า ในไม่ช้า วิกฤตนั้นก็จะผ่านพ้นไป เพราะความดีที่ทำไว้ จะต้องออกผลเป็นความสุขเสมอ เหมือนบุคคลปลูกมะม่วงมัน ย่อมออกผลเป็นมะม่วงมัน จะออกผลเป็นมะดันย่อมเป็นไปไม่ได้ ส่วนว่าเหตุการณ์ที่มโหสถ จะได้กลับไปสู่พระราชวัง จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามตอนต่อไป